ลองได้ปะ
ลอง ซื้อมาให้รีวิวนะพี่
อันนี้พี่เคยลองไหมครับ
ไม่เคยลองเลยโคตรอร่อยอ่ะนี่ถ้าพ่อผมยังอยู่นะเสร็จพ่อกูแน่นอน เอ้ย เอ้ยมึงแกะดิอ่ะมา โอ้โหพวกมึงทำไมแกะกันไม่ได้เลยมา แม่งเอ้ยมึงไม่ชอบนึกว่ามึงเตะ เตะไอ้เจม
วันนี้ได้ทำ
วันนี้จะให้ผมรีวิวอะไรอีเกีย
ไม่ใช่
หู จูลี่ โคตรอร่อย เด็กๆทุกคนต้องเคยผ่านมาโดยที่ไม่รู้ตัวรู้ว่าตอนแรกอะ นี่ทำไมเยอะจังเฮ้ยมีรสทีรามิซูด้วยเหรอท่านผู้ชมไม่เคยเห็นมาก่อนอยากกินอันเนี้ย
อ่ารสอะไรอะพี่
เขาเขียนว่า double chocolate sandwich ผมชอบกินช็อกโกแลตอยู่แล้วไม่เคยเห็นเลยสองรสเนี้ยคือรสใหม่เหรอ ทีรามิซูกับ double chocolate sandwich เราลองกินกันดีกว่าคือจูลี่อ่ะเป็นแครกเกอร์ที่ผมชอบตอนเด็กๆอ่ะแต่ผมไม่รู้ว่าผมกิน แบบไป ร้านป้าไปซื้อของไปอะไรเงี้ยแม่ก็ชอบซื้อพวกนี้มาไว้ที่บ้านแล้วเราชอบกินตอนเด็กชอบกินรสมะนาวเนี่ยโคตรๆเลยกินได้ทั้งวันอ่ะลองได้ปะ
ลอง ซื้อมาให้รีวิวนะพี่
อันนี้พี่เคยลองไหมครับ
ไม่เคยลองเลยรสทีรามิซูเนี่ย แล้วผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีอ่ะยังไงผมก็ต้องชอบกินทีรามิซูอยู่แล้วทีรามิซูแปลว่า pick me up ที่เคยบอกอ่ะ หยิบฉันขึ้นมา ถ้ากลิ่นก็หอมอ่ะ กลิ่นทีรามิซูจริงๆอ่ะ ดมดู
ต้องกินด้วยนะ
ดม ให้ดมคนเดียวด้วยนะ
ใช่ไหม กลิ่นทีรามิซูอ่ะ โคตรกรอบเลยจูลี่อ่ะฉลาดนะ เขาใส่ไว้ในแพ็คเล็กแบบนี้แทนที่จะใส่ทุกอันไปปนกันไปอย่างนี้มันจะไม่กรอบมันคือมันไปโดนกันแต่ อันเนี้ยมันมีอากาศอยู่
อืม
ช่วย support
อืม
แรงตก แล้วก็ เก็บความสดไว้โคตรอร่อยอ่ะนี่ถ้าพ่อผมยังอยู่นะเสร็จพ่อกูแน่นอน เอาจริงๆนะผมพูดตรงๆเลยแล้วกันขนมที่เป็นทีรามิสุส่วนมากอ่ะเขาทำไม่เหมือนผมก็แบบ อันเนี้ยแปลกใจจริงช็อกโกแลตกรอบหอมอร่อย ไส้เนี้ยคือทีรามิสุเลยนะครับไม่หวานเกินไปด้วยผมเข้าใจนะว่าขนมมันควรจะหวานหวานไปมันกินไม่ลงมันต้องประมาณแบบเค็มๆหวานๆมันๆแต่ความหวานต้องไม่สูงมากเพื่อให้มันรู้สึกกินกำลังอร่อยไม่แบบกินปั๊บเนี่ยปวดหัวอยากกินน้ำเลย อันนี้โอเค อันนี้อร่อยมาก เรามาดูอันนี้ดีกว่าครับ Julie's Charm รส double chocolate
แกะง่ายนะครับ
แกะง่าย ไอแกะนี่ก็สำคัญ โคตรเบื่อเลยบางทีมาอย่างเงี้ย ไม่มีที่ให้เนี่ย แล้วแบบเอ้ย ไอ้มึงแกะดิมา โอ้โหพวกมึงทำไมแกะกันไม่ได้เลยมา แม่งเอ้ยแล้วแบบบ้านก็มีมีดนะไม่ใช้อยากจะเอาชนะมาให้ได้ จนแบบมันมีสูตรแกะตรงตูด ไม่ได้กัดแล้วโอ้โหนะอันนี้ของจูลี่นี่สบายเลยดูนะครับท่านผู้ชม ง่าย เรามาลอง Julie's Charm นะครับ Double Chocolate <coughs> ลาเล่น อันนี้กินช็อกโกแลตเข้มๆ ใครกินช็อกโกแลตอะ แล้วบอกอร่อยเลยอะ โกหกช็อกโกแลตมันต้องใช้เวลายิ่ง dark chocolate นะมันต้องใช้เวลารสชาติ dark chocolate มาเต็มเลยอร่อยมาก เข้มข้น เรารู้ได้เลยนะว่าจูลี่เป็นของมีคุณภาพดูจาก ลายพิมพ์ คมชัดไม่ได้พิมพ์มั่วซั่วนะครับไม่ใช่ว่าตัวเบี้ยวมาพิมพ์ไม่ตรงบ้าง กรอบเหมือนเดิม จูลี่เนี่ยกรอบตลอดรสช็อกโกแลตเต็มๆอร่อย เป็นสองรสใหม่ที่ ขอบคุณมากนะครับจูลี่ที่ทำของรสใหม่อร่อยอร่อยแบบนี้มาให้ผมได้กินอีกแล้วทีรามิสุแล้วก็ double chocolate นะครับงั้นเรามาลอง รสดั้งเดิมที่ ผมโตขึ้นมากินก็จะมีรส peanut butter นะครับเนยถั่ว ยุคนี้บางคนเรียกแยมถั่วแล้วแต่มันคือเนยถั่ว ชื่อมันก็บอก peanut butter ไม่ peanut jam นะครับ เนยถั่วรสมะนาว มะนาวคือคุ้นเคยอ่ะกรอบหอมมะนาวมากครีมมะนาว เลมอน เค็มๆหวานๆเปรี้ยวๆอันเนี้ย คือรสแรกเลยที่กิน
หนูชอบมากหนูก็เลยซื้อไว้พี่รีวิววันนี้ไง
จูลี่แม่งดีจริงแม่งใช้ มันเป็นแบบ peanut butter ก็ peanut butter จริงอะ ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตจริงทีรามิสุก็เป็นกลิ่นทีรามิสุไม่ใช่ไม่กลิ่นนะมีแค่รสชาติอะ ตอนเด็กอ่ะผมชอบกินหมูสะเต๊ะมากเพราะว่าซอสหมูสะเต๊ะมันทำมาจากถั่วตอนผมไปตีเทนนิสตอนเด็กกันดูกันเนี่ยชอบสั่งหมูสะเต๊ะมากินแล้วผมชอบกินอาจาดผมชอบกินอาจาดขนาดที่ว่าบางทีไม่มีหมูสะเต๊ะ กูให้แม่บ้านกูพี่แดงทำอาจาดให้ แล้วกูเอาจูลี่เนี่ย
จิ้มมาจาก
กินกับอาจาดมันจะ feeling เหมือนหมูสะเต๊ะ นึกออกป่ะเพราะมันเหมือนซอสหมูสะเต๊ะ หยุดไม่ได้จริงๆนะจูลี่เนี่ยรสชีส
มีแต่แบบอะไรเอ่ยกินแล้วหยุดไม่ได้อะไรเอ่ยที่ต้องพกติดกระเป๋า
ชีสก็อร่อยว่ะ กูจะกินเยอะไปแล้ว ไอ้หมูชีสอร่อยจริงว่ะดมดูดิ
ให้ชม
กลิ่นชีสด้วยลองกิน
นึกว่าจะให้ดมอย่างเดียว
ให้กินด้วย อร่อยอ่ะ ไม่อร่อยว่ะ
The best
The best จูลี่นี้ยังไงก็ไว้ใจได้นะครับมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เด็กผมว่าทุกวันเนี่ยรถมันติดแล้วก็อีกอย่างคือผมตีกอล์ฟด้วย แล้วบางทีผมไม่กินข้าวผมจะไม่ชอบกินข้าวก่อนตีกอล์ฟผมต้องติดอะไรพวกนี้ไปพูดถึงก็เป็นไอเดียที่ดีนะติดไปสักหลายๆรสผมว่า work อยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้กินพื้นที่เยอะเลยดูดิ เรามีทั้งของคาวกินเป็นเหมือน feeling แบบชีสกินเข้าไป ปิดท้ายด้วยอันนี้แล้วก็อันนี้โอ้โหครบเลยเป็นของหวานเลยนะครับ เนี่ยจริงๆ5เนี่ยไม่ได้เยอะลำบากอะไรเลยใส่เข้าไปในถุงคุณอยู่ได้แล้วคุณปลอดภัยแล้วไปหลงป่าไปอะไร คุณรู้เลยว่าคุณเอาชีวิตรอดเพิ่มได้อีกหลายวันอ่ะกินกับกาแฟก็น่าจะอร่อยนะครับผมเป็นคนไม่กินกาแฟ แต่ว่าผม
โอวัลตินก็ได้อะ
กินกับโอวัลตินอร่อยแน่นอน บอกเลยครับท่านผู้ชมกินกับโอวัลตินนี่อร่อยแน่นอนกินกับชาก็ได้นะชาร้อนอ่ะผมว่า work นะเพราะว่ามันจะตัดเลี่ยนดีแล้วมันกินได้เรื่อยๆนะครับผมแนะนำเลย เผื่อบางคนเป็นแบบทำงานออฟฟิศทำงานอะไรเงี้ยแล้วแบบบางทีไม่ได้พักเที่ยงอ่ะมันมีอยู่แล้วแหละประชุมนู่นนี่อะไรเงี้ยแนะนำนะครับจูลี่ติดตัวไปด้วยนี่คือคุณปลอดภัยแล้วนะครับ
รอดตาย
รอดตายแถมยังไม่พอเพื่อนต้องมานั่งไถด้วยนะครับคุณก็ขายเพื่อนนะครับ20 hazelnut ก็คือช็อกโกแลตแหละครับแต่มันจะแบบหอมกว่า แม่งอร่อยว่ะ
แววตาแม่งโกหกกันไม่ได้จริง
ลองดู ส้มมึงไม่ชอบอันนี้กูให้มึงเตะอ่ะ
อืม
ฮะมึงไม่ชอบอันนี้กูให้มึงเตะอ่ะ เตะไอเจมอ่ะอันดับหนึ่ง จริงๆจูลี่ทุกอันนี้คืออันดับหนึ่งสำหรับผมอ่ะ กินได้หมด แต่ถ้าต้องเลือกเอาแค่รสชาติเพียวๆเลยนะครับไม่เอา ความรู้สึกตอนวัยเด็กหรืออะไรที่มันผูกพันมานะ ผมเป็นคนไม่ชอบรสทีรามิซูนะ เลยท่านผู้ชมของหวานอะ แต่ผมให้ทีรามิซูนี้อันดับหนึ่งเลยพูดจริง มันทำดีมาก อันดับสอง ผมให้ ชีส
อืม
peanut butter ช็อกโกแลต มะนาว แล้วก็ hazelnut เนี่ย1 2 3 4 5 6ผม
อืม
จริงๆนี่คือไม่ใช่ไม่อร่อยนะอร่อย แต่ถ้าต้องเลือกอ่ะ
อืม
นี่คือ sequence ผมเลย อร่อยไหม
อร่อย
ใช่ไหมไม่น่าเชื่อ
มันเป็นทีรามิสุอ่ะ
รสชาติของทีรามิซูอ่ะ ถ้าขายอันเนี้ยแค่20อ่ะอันเนี้ย แค่ซองเนี้ยแบบ15 บาท20แค่อันเดียวนะผมยังกินเลย
อืม
อร่อยมาก หาซื้อได้ที่โลตัสบิ๊กซีหรือว่าร้านค้าทั่วไปได้เลยนะครับจูลี่ของเรา อร่อยจริงๆนะครับมีติดไว้กินกับกาแฟก็อร่อยนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกอ่ะคือคุณมีอันนี้ติดไว้คุณสบายเลย
ไม่ตายแล้ว
ไม่ตายละอร่อยแน่นอน
โอเคแล้วก็ถ้าอยากให้
โอเคถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรก็บอกมาได้นะครับขอบคุณมากนะครับเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ